สวัสดีครับผม กราบสวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับ เบิร์ดสู่ผู้สู่คนแล้วก็ กราบสวัสดีไปยัง ไอ แฟนเพจนะครับ แฟนเพจ Facebook ครับ แทรกเตอร์โอ๊ตแฟนเพจนะครับ เพิ่งสร้างใหม่นะครับ กสิ มาเว้า เรื่องหนึ่งนะครับสู่ฟัง พามาเบิ่งรถนะ กับคูโบต้า M6240 ก็ สิมาเว้า ถึงประเด็นนะครับ สิมาเว้าถึง ว่าเตือนภัยก็ได้นะครับ เพราะว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งผม โพสต์ขายรถนะครับ โพสต์ขายรถคันนี้แหละ แล้วที่นี่ มันมี พวก มิจฉาชีพนะครับ ที่มันปลอมทุกอย่างบ่ปลอมตั้งแต่ภาพรถผมครับ ปลอมอิหยังแน่วะสิ แบบ ก่อนหน้านั้นผมเคยโพสต์ ขายรถคันนี้แหละครับ M62 แล้วก็ มันมีพวก มิจฉาชีพ ที่มา คัดลอกหรือว่ามาบันทึกเอารูปภาพรถคันนี้นะครับ แล้วมันก็ไปโพสต์ ขาย ผมก็บ่เห็นหรอกครับมันมีพลเมืองดี เพิ่นแคปรูป ที่มันโพสต์แหละ มาให้ผมเบิ่ง สิบอกไปก่อนนะครับ <laughs> ผมบ่มีส่วนรู้เห็นอิหยังนำ ทุกอย่างเลย แบบ จั่งใดล่ะ แบบ มัน มาบันทึกเอานะครับบันทึกเอาเลยล่ะ รถคันนี้แหละ ไปโพสต์ขายนะครับก็มี คนหลงเชื่อนะครับ หลงเชื่อญ้อนหยังวะติหนึ่งสภาพรถแหละ สภาพรถมันก็ยังใหม่อยู่นะครับ พร้อมเล่ม <laughs> ที่มันโพสต์ลงโอ้ยผมว่า พร้อมเล่มนำเนาะครับ มีหน้าเล่มเนี่ยมันปลอมแปลงได้เบิดเนาะ ทุกมื้อนี่ หากินบนความทุกข์ของคนอื่น <laughs> ก็อยากสิฝากไว้นำนะครับว่า บ่แม่นผมนะครับคันคือ ผมโพสต์ก็คือออกจาก Facebook ผมเท่านั้นนะครับผมมีอยู่เฟซเดียว แบบมันเอาไปตั๋ว มีคนหลงเชื่อ จักคนวะสองคนละมั้งที่หลงเชื่อโอ้เห็นใจเพิ่นอยู่เพิ่นโทรมาหา <laughs> บอกโอ้ยผมบ่มีส่วนหูเห็นอิหยังนำเด้อครับ ตั๋วให้เขาโอนเงินมาให้ก่อนเนาะ โอนมัดจำเอารถไปส่งฮอดเรือนแล้ว จั่งค่อยที่เหลือจั่งค่อยจ่าย เขาก็เชิดหนีเลย <laughs> คนอยู่บุรีรัมย์นะครับ ก็สิมาฝากมาเตือนไว้นะครับ ว่าอย่าไปหลงเชื่อเด้อ บ่แม่น อย่าหลงเชื่อ ผมก็เซาขายแล้วครับ <laughs> เอาไปใช้งานเนี่ย พาพี่พาน้องมาเบิ่งกับ บรรยากาศตอนแลงๆนำนะครับ ข้าวเขียวเบิดแล้ว การซื้อรถไถ หรือว่าอิหยังก็ตามแต่นะครับ คำว่าซื้อรถมันก็ต้อง มีนะครับผู้เพิ่นบ่ทันมีประสบการณ์มันก็ต้องมีนายหน้ามีหยังแม่นบ่ นายหน้าก็มีอยู่ครับแต่หาก คันคืออยู่ในโลกโซเชียลในพวก <laughs> Facebook นะครับอย่าไปหลงเชื่อเด้อครับ ซุมื้อนี้มันตั๋ว รูปแบบการตั๋วนี่มันมีทุกรูปแบบเลย จั่งว่าผมเลยมา อัดคลิปบอกก่อนหน้ามา ซุมื้อนี้มันมีเบิดทุกรูปแบบ การหาเงินเงินแฮ่งแต่หายากอยู่เนาะพี่น้อง <laughs> ผมก็ไปแจ้งความไว้แล้วล่ะครับ ว่าบ่มีส่วนรู้เห็นอิหยังนำ รถคันนี้ รถคันนี้ ทะเบียนคันนี้ก็จริงอยู่ แต่ว่าเล่มมันมาแต่ไสล่ะ ก็เนี่ยเขาเฮ็ดเอาเนาะครับ รถบ่ทันได้เบิดงวดอยู่ มีคนหลงเชื่อสองคน โอนเงินไปให้เขาก่อน ก็ฝากไว้ ฝากไปถึงมิจฉาชีพนำเด้อครับ คันหมู่เจ้าสิตั๋วสิหากินพอส่ำนี้ก็ โอ้ จักสิว่าจั่งใด เงินคำกำแก้วแฮ่งแต่หายาก แต่กี้มันมีสติกเกอร์คูโบต้าเจริญชัยนะครับ ผมลอกออก <laughs> มาไถถิ่มไว้จักสิปลูกอิหยัง ก็อยากฝากพี่ฝากน้องนะครับ ไปนำ ว่าอย่าไปหลงเชื่อ เงินแฮ่งหายาก ก็มีหลายคนนะครับ เพิ่นถามเข้ามาว่า พวกที่เพิ่นสิออกรถใหม่นะครับ เพิ่นว่ารถรุ่นนี้รุ่น M62 นี่ ใช้งานดีบ่ ปกติดีบ่ มันก็ดีทุกรุ่นแล้วครับ เลือกรถให้มันเหมาะสมกับหน้างานการใช้งาน ในความรู้สึกความคิดของผมเลย ผมก็โอเคครับ M62 ก็ในใจก็อยากได้ใหญ่กว่าหั้นอยู่นะครับ <laughs> ก็อยากได้ใหญ่กว่า M62 อยู่ดอก เงินบ่มี เงินบ่พอ ท้ายก็ยังแห้งๆ อยู่นะครับ ในใจก็อยากได้ใหญ่อยู่ ออกตามงบตามเงินครับ ใจก็อยากได้พุ้นแหล้ว 88 98 พุ้นติ ครับ คือว่าล่ะ เงินบ่พอ ข้าวแถวบ้านผมเขียวเบิดเลยครับ ใกล้แล้วเด้ ใกล้สิฮอดฤดูกาลรถเกี่ยว เขียวเบิดทีบแล้ว นี่แหละครับ ก็สิมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ เรื่องนี้แหละ เรื่องที่มันมีพวกมิจฉาชีพอะอยู่ในโลกโซเชียล เบิ่งดีๆก่อนเด้อครับ ก่อนสิซื้อ ก่อนสิขาย ก่อนสิเอา เป็นเหยื่อของพวกนี้สองคนแหละ แนวตอนที่มันโพสต์ขายรถคันนี้แหละ ที่มันบันทึกเอาภาพรถคันนี้แหละไปโพสต์ขายครับ มันตั้งราคาไว้ 150,000 เนาะ โอ้ บ่แม่น 500,000 นะครับ 500,000 500,000 กับ อู้ย ไผล่ะสิบ่เอา เขาก็เอาเบิดนี่แหล้ว เนี่ยรถออกมาได้ปีเดียวเนาะ จดทะเบียนปี 65 ขาย 500,000 เขาก็เอาแหล้ว พวกคนหลงเชื่อก็หลายนะครับ จั่งว่าสิฝากพี่ฝากน้องนะครับ ไว้นำ จะได้กับฝากติดตามแฟนเพจผมนำเด้อครับ <laughs> แทรกเตอร์โอ๊ตแฟนเพจนะครับ กำลังเฮ็ดเพจคือกันนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สิฝากพี่ฝากน้องนะครับ ไว้เพียงส่ำนี้นะครับ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ